นั่งรถโล่ไป
พระเจ้า เออ
แล้วสิ่งที่ตัวมึงสิไปนอนกับตำรวจ
แมนออสตินนะคิดว่าแม่กับป้านะบ่ได้กลับมาแล้วถูกจับ
โอ้ถึกจับบ่ได้กลับมาแล้วโอ้เอาติน
เย้
อ๋อ
ให้แบบเสียง
ไง
ตอนนั้นเพิ่นผมยาวน้ำเนาะ
แมนเจสสิก้าก็ยืนห้องไห้เฮาลูกกูก็ได้หลายนะยืนเกาหัวห้องไห้แอะ ออสตินยืนจับจักรยาน
เออบักออดบักออดลูกกู
ปั่นจักรยานมาบุเจ้าเอ่ยห้องไห้
มามี่ มามี่อยู่นั่นแหละบักออด
แมนบ้ามี่
มามี่มามี่ห้องอุ้ยอุ้ยเราตนหลานแห้งแล้วมาเฮาก็ถึกจับแล้วมันมองเนาะหลานก็ร้องเอออยู่กลางทางมาเฮาอยู่ข้างหลังรถก็เฮ้ยกูก็ป้อย กูก็ป้อยตำรวจสุดทาง
ยานตี
ชะตาขาดแล้วตำรวจที่จับกูอะ
ยานตี ยานตีเด้อตำรวจเอาขึ้นรถโล่ไปข้างหลังกันนั่งผู้อื่นเขาก็เงียบผู้อื่นเขาก็บอก
สู้กูเล่นห้าบาทนึงเอาจับกู
มานี่กูที่ว่าไว้ฟัง ตำรวจ ขับรถไกล ขับรถกายอ้ายกู ขับรถกายพ่อมากินหอแน่ตำรวจจับกูไปกูไม่ได้เลยนะเจ้า
มึงต่อยกูแน่
มึงใส่กูเนี่ย
มึงไอ้กูมายืนกลางทาง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจับน้องกูไปทำไม
มึงจับน้องกูทำไม คุณลุง ด่าตำรวจอีก
ตำรวจบอกอีหยัง
มึงจับน้องกูไปมึงก็ซอยกูแน่ซอยกูแน่
ไอ้เหี้ยซอยกูแน่ ซอยกูแน่ซอยกูแน่ อันผู้ไอ้มันก็เป็นห่วงนุ่งสำนองเนาะมึงจับน้องกูไปทำไมไอ้เหี้ยมึงจับน้องกูไปทำไม
จับเนาะ ก็น้องเพิ่นสองคนถูกจับเบิดเนาะ
ตำรวจบอกอีหยัง
ตำรวจนั่งอยู่ข้างหน้า
ตำรวจมาได้ยิน ตำรวจอยู่ในรถ
แล้วมาเฮาคือบอกระโดดลงจากรถวะบ่มีตำรวจอยู่ข้างหลังซ้ำ
นี่อีหลีเด้กุญแจมือก็บ่ได้ใส่เด้
มึงไปอยู่รถตำรวจ
กุญแจมือก็บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เขาจับขึ้นไปซื้อๆแมน
มึงไป มึงไปอยู่รถตำรวจบ่ เอ้าไปไส
ก็ตำรวจมันจับมากู ไปโรงพัก
ไปโรงพัก ไปโรงแรมตำรวจ
ติดต่อ อีหลี
เออ
นอนกี่วัน
บ่ได้นอน
บ่ได้นอน
เอ้าบ่นอนโอเค
เออไปเสียค่าปรับ
เออ นะ หมูเจ้าค่ะบาดนี้อัน อันอันผู้อ้ายกูเนาะผู้อ้ายแอนตี้มันก็ยืนด่าตำรวจ
กูด่าด่าจน
มึงปล่อยน้องกูลงมามึงปล่อยน้องกูลงมา เอา เออมึงปล่อยน้องกูลงมามึงปล่อยน้องกูลงมามาสั่นยืนด่าอันผู้อ้ายเพิ่นจนสุดจนรถตำรวจไปมิดอีอานตี้ก็บอกว่ากูไม่ได้แล้วกูยืนอุ้มหลาน มึงทำไมมึงต้องมึงต้องด่าตำรวจไปตาม
อันที่เล่นน่ะมึง
อันตี้เล่นก่อนนะนั้น
ทาง
อันที่เล่นกับบอกตำรวจบ่เล่นบ่
แล้วห้าบาท กูเล่นก้อนที่เพิ่นสิมาจับบัดนี้กูยืนเบิ้งอีบีเล่นกูก็อุ้มบักหลาอยู่จังซี่
อ่ะ ถ้าบาทหนึ่งนั้นเป็นเล่นเด้
แต่กูไม่ได้ใส่รองเท้าเพราะว่าตอนแรกกูถอดรองเท้าออกไปอยู่ในวง
เออ
มาที่นี่กูออกมากูอุ้มหลานกูเลยไม่ได้ใส่เพราะว่าหลานมันนั่งเล่นรองเท้าอยู่ตอนแรกเออก็เด็กน้อยกำลังหัดค้านนี่ซ้ำเจเดนนั่นแหละหลวงพ่อน่ะ
เออบัต
มาที่นี่กูก็เลยเอออุ้มเอาหลานก่อน เออเพิ่นแงเพิ่นงอแงกูก็เลยอุ้มเอาหลานแล้วเบิ่งแม่มันเล่นแม่มันลงน้ำเต้าบ่ได้เล่นหลายมึงเจ้าขา
เอามึงมากูเรียนตาละจากบาทเอา
มึงเล่นตาละบาทสองบาทเอง
อีหลี
กูมีเงินห้าบาทมื้อนั้นมื้อนั้นนะกูมีเงินห้าบาท
บัดนี้เมื่อเจ้าขาไปถึงโรงพักตำรวจเอาลงจากรถ
กูกู
อีอันตี้แบบว่า
กูยอมรับว่า
ไฟโบยังเลย
กูทำไมกูไม่เหนื่อยกูบ่ปากโอ้กูปากแบบ
อีหลีมึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง
กูเว่าจนบ่หยุดจนตำรวจปล่อยกูเอา
ไปยืนเถียงกับตำรวจทุกคนคือ
และเถียงไม่ได้ใส่รองเท้าเพราะว่าตำรวจเอารองเท้าขึ้นรถหมดเลยกับหลักฐาน
มึงฟัง ทุกคนฟังนะ มึงเป็นผู้ต้องหาแล้วมึงโดนจับมึงอยู่ในวงคันกูเป็นตำรวจกูบ่ปล่อยได้แต่อีอันตี้ไปยืนเถียงตำรวจด่าตำรวจจนตำรวจยอมปล่อย
และและตำรวจ ตำรวจที่จับน้ำเต้าเรามันเป็นตำรวจกองปราบทั้งนั้นเลยนะ
เออ
เออ
คือแบบว่า มึงทำได้ยังไง ไปกันห้าคนอีอันตี้รอดอยู่คนเดียว
เอออันนี้จริงแล้วกูมาลักรองเท้าที่หลังรถตำรวจอีกแล้วทีนี้พอพอตำรวจออกมาหายไปไหนหนึ่งคู่ที่ไหนได้กูใส่ อันที่พูดความจริงแล้วเด้อตำรวจศรีนรงค์ รองเท้าที่หายถึงหนึ่งคู่นั้นเป็นของกูเอง ขาดแล้วหลายปีแล้ว
อีหลี
เออ
มันไปเถียงจนแบบมันพ้นคดีเนี่ยเอ้าผมเจ้าขึ้นเบื้องอรรถ
ตอนนี้แบบเขาเป็นเพื่อนกันกับกูแล้ว มีไลน์กันด้วยเป็นเพื่อนกัน
เอามือเจ้า
จริงเมื่อก่อนนั้นที่ถูกตำรวจจับแต่ว่าตำรวจ ลอยจนจนยายแรมเขาพูดเนาะโอ้ยอม
ไปเถียงจน
โอ้ยอม
ตำรวจปล่อย
ยอมตำรวจโปรเจ้าหน้านาเอ้าเขาจนงึดกันหมดเลยนะทุกคนว่าตำรวจ คือสงสัยเขาเขาเพราะอะไรกูอยากรู้เอาเอาเอาถ้ามึงเป็นตำรวจ เพราะอะไรมึงมึงถึงปล่อยกู
กูรำคาญ
กูกูเถียง
มึงเถียงเก่งโพด เออกูรำคาญมึงเถียงเก่ง
กูเถียงได้ก็
มึงมึงเถียงจนมึงพ้นคดีนะอันตี้มึงคิดดูดิมึงเถียงจนมึงรอดคดีน่ะ
ถ้ากูเป็นทนายนี่กูชนะคดีทุกคดีเลยนะนี่
อีหลีมึงหนาสิเรียนมึงไปเรียนบ่ได้กูส่งให้เรียนไป
บอกกูไม่อยากเป็น กูไม่อยากเป็นทนายแล้ว
เอา เอาอีหลี
ทนายดังแห้งตอนนี้กูไม่อยากเป็น
มึง
ตำรวจรำคาญเอออิลิตำรวจรำคาญคอย เขารำคาญเนาะน่าจะใช่แหละทุกคนถ้าเขาไม่รำคาญเขาไม่นี่อ้วนตี้ก็อุ้มหลวงพ่อด้วยเนาะ อุ้มเพราะว่าอ้วนตอนนั้นหลวงพ่อเขาติดไงเขาติดอันตี้
อีหลี อันตี้ต้องผ่านตมเก่งเฮงวะซั่น อีหลีเด้
เถียงแบบไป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 บอกว่าเล่นจับทำไมนี่ฮะไหนไหนไหนเห็นหนูเล่นตรงไหนเห็นไหมหนูอุ้มหลานอยู่เนี่ยอุ้มหลานอยู่
ใช่
จริงอานตี้พูดแบบนี้เลย จับทำไม
Come, come, stay, stay.
ก็แค่อุ้มหลานไปหาแม่
He walk, he walk.
มัน
Yes, yes.
เถียง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นยางมา
เถียง
Come on, come on,
เข้ามา
come.
มามาลูกมา
โอ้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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวเบิ่งลูกกัน
เถียง นะ
เออ
เถียงแบบ เถียงแบบ เถียงแบบอู้แบบยอมตัวเองเหมือนกันไปเถียงเขาจนชนะน่ะ อุชนะตำรวจทั้งทั้งที่ตัวเองยืนยืนอุ้มหลานอยู่
อืม
ยืนนะคนเล่นเขาจะนั่งใช่ไหมอานตี้ก็ยืนอุ้มหลานดูว่าแม่เขาเล่นเนาะเบิ้งอีบีเล่น มุเจ้า
มึงกับมีส่วนร่วมคือกันแหละมึงก็ยืนบอกกูปูไก่
ใช่
ปูไก่ ปูไก่เลยดิมึงลงเลยนะสองบาทมึงลงเลย ปกติกูลองโต๊ดบาทเดียวพอเวลาเขาคว่ำเอากบกับอะไรกับปลาลงมึงก็จะบอกกูว่าเอาปูไก่เลยเอาปูไก่เลยตานี่มึงมึงลงมึงเสือเอ้ยสองบาทอ่ะมึงมึงลงเลย
อันที่เฮ็ดตังบ่
มึงลงเลยสองบาท
ฮะ
เอลิ
กูเล่นเสียแล้วกูมีเงินห้าบาท
โอ้โห
วันวันนี้วันอยู่พุ่นวันอีหยังอะไรปีแล้วเล่นน้ำเต้าเฮ็ดตังบ่
อืม
บอ
เคยได้อยู่ไล่ซื้อปลาทูให้มึงกินนะเด้
อุสมัยนั้นนั้น
เออ ข่อยกระเถียงเนาะเถียงแต่แต่เจ้าสนะบ่แต่ข่อยเถียงสนะเด้สนะตำรวจ แต่ตำรวจจับแต่อีบีมื้อนั่นนะคะปล่อยข่อยผู้เดียว นะคะก็เลยก็ได้ไปเสีย
กูแลนเข้าป่ามันไม่นั่นน่ะ
กูได้ไปเสียค่าปรับให้มึง
ตำรวจด่าบ่
เขาปรับพันหานะคะแล้วก็ไปขึ้นขึ้นศาลนำ
ตำรวจด่า
โอ้
หาหาพันแต่ว่าหาพันเนี่ยคือได้คืน
อันที่
อันนี้เรื่องจริงนี่เห็นไหมทุกคนรู้เนาะ
ตำรวจบอกอีหยังให้อันที่
ตำรวจบ่จับโอเคโอเคเพิ่นมา
จับนางบี
จับเตบีบ่จับอันตี้
ใส่อีหยังใส่ดิใส่ซอยข้อมือตำรวจ
บอบอ
บอ